นิทานอีสป เรื่อง หมาจิ้งจอกตกบ่อ หมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง เดินซุ่มซ่าม พลัดตกลงไปในบ่อน้ำลึก และพยายามตะเกียกตะกายจนเอื้อมมือเกาะขอบบ่อไว้ได้ ไม่นานนักมีหมาป่าตัวหนึ่งเดินผ่านมา หมาจิ้งจอกจึงตะโกนขอความช่วยเหลือ ช่วยดึงข้าขึ้นจากบ่อน้ำนี้ที ข้าจะหมดแรงอยู่แล้ว หมาป่าชะโงกหน้าถามด้วยความห่วงใยว่า ทำยังไงถึงตกลงไปได้ล่ะ แล้วอยู่อย่างนี้มานานหรือยัง ไม่มีใครผ่านมาช่วยเจ้าเลยเหรอ หมาจิ้งจอกพยายามควบคุมอารมณ์แล้วพูดขึ้นว่า ข้าก็หวังให้เจ้าช่วยอยู่นี่ล่ะ รีบดึงข้าขึ้นไปก่อนเถอะ แล้วข้าจะเล่าให้ฟังทั้งหมดอย่างละเอียดเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การลงมือช่วยเหลือย่อมดีกว่าเพียงคำพูดแสดงความเห็นใจ